ทัวร์ป้ากระโปกพาเที่ยวนะครับ คืนนี้เราจะมารีวิวรสชาติของ
น้ำทั้งหลาย
ใช่ เราจะเริ่มต้นด้วย
น้ำแรก
ตั้งดีๆ
ยกขาขึ้น อย่านั่งทำตัวเรียบร้อยสิ
โซจู
รสอะไร
กินทับทิม
ทับทิมสยาม
ทับทิมมากมาก
<laughs> อีชมพูนี่คือ
ต่อไป
ลูก พีช
พีช
ต่อไป
บลูเบอร์รี่
เบอร์รี่
และสุดท้ายเมื่อกินเราต้องกินอะไรต่อกินเหล้าเสร็จ
ฮอตพอต
ไอ้ห่าฮอตเกนามู
ไม่ใช่ ฮอตเกนามู
ฮอตแกนามู ล้างตับ ล้างตับ
สมุนไพรเกาหลีล้างตับล้างไต
อันนี้จะไว้กินเป็นขวดสุดท้าย
แล้วไหนของแก้มของแก้มของแก้ม
กินเหล้าแล้วก็กินของดีเข้าไป
เราก็มาเจ้าเดิมฮะ
มันเผาหิน
มันเผาหิน
<laughs> ตามด้วย
ปลาหมึก
หมึกย่างเกาหลี
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากดู
รสชาติเหมือนแบบ
โอ้โห
ดีอ่ะ
เหนียว
ดูไม่ออกดูไม่ออก
<laughs> มึงอมไปลูกอมไปเลยปะ
ป้าบอกรสชาติดี
เอาเหรอ ดีก็ได้
อันนี้คือการกินต้านภัยหนาว
อร่อยอร่อย
เพราะตอนนี้อากาศของเรา-1 องศา
หนาวมากๆ
บายทุกคนหน่อยป้า
บายบาย
บาย
เจอกันครั้งต่อไป
คำฮัมสมิดา
<laughs>